ท่านนะครับ ขอขอบคุณทางสวทชนะครับ ที่วันนี้ทำให้ เกิดงานแล้วก็เชิญ เรียกว่าเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงปลากระพงแล้วกันนะครับ คือเราไม่มีความถนัดในการที่จะมาบรรยาย แต่วันนี้ จะพยายามทำให้ทุกท่านเข้าใจธุรกิจการเพาะเลี้ยงปลากระพงว่า เรามีข้อดีอะไรบ้าง เรามีข้อปัจจัยอะไรที่ที่อยากได้จากสวทช จากกรมประมง จาก คนที่ทำการตลาด คนที่รู้จักห้องเย็น ช่วยแนะนำพวกเรา เพราะว่าวันนี้ ทางกลุ่มพวกเราเนี่ยรวมตัวกันเป็นสมาคมผู้เพาะเลี้ยงปลาทะเลไทยเนี่ย สิ่งที่เราทำได้ ก็คือด้วยความช่วยเหลือจากหลายๆกลุ่ม นะครับ สิ่งที่เราได้ความช่วยเหลือมาเนี่ย ก็ ท่านที่ปรึกษานะครับ ต้องขอบคุณพี่บรรจงด้วยนะครับ ที่ผ่านมาเป็นที่ปรึกษาเรื่องสมาคมมาตลอด นะครับ สิ่งที่เกษตรกร เพาะเลี้ยงปลากระพงในประเทศไทยเนี่ย สิ่งที่เจอกันมาเนี่ย วันนี้ผมเตรียมมาสาม สาม สาม step นะครับ ในการเพาะเลี้ยงปลากระพงเนี่ย เราจะประกอบด้วย ปลากระพงหนึ่งตัวเนี่ยถามว่าเรามี step อะไรบ้าง เกษตรกรนะครับ อย่างที่สองคือตัวปลากระพง อย่างที่สามคือผู้บริโภค นะครับ สิ่งที่เกษตรกรทำกันมาเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยช่วงระยะเวลาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสิบหก เนี่ยตั้งแต่มีการผสมพันธุ์ผสมเทียมที่เก้าเส้งมาเนี่ยมันมีการพัฒนาเรื่องการเพาะเลี้ยงมาตลอด นะครับในช่วงสิบปีหลังเนี่ยมีการเพาะเลี้ยงด้วยอาหารเม็ด ทำให้เนื้อปลา เริ่มปลอดจากพวกเชื้อต่างๆพวกซาโมพวกวิบิโอพวกนี้ขึ้นมาทำให้ไม่มีการความน่ากินมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวสินค้าเนี่ย ที่เกษตรกรพยายามจะทำเนี่ยเอาระบบเข้ามาใส่ เรื่องมาตรฐานสินค้าพวกเชื้อเอ่อพวกการกินการใช้ยาปฏิชีวนะเรื่องกลิ่นโคลนสารเคมีตกค้างนะครับ แล้วก็ผู้บริโภคผู้บริโภคเนี่ยเราแบ่งเป็นสอง สองแบบก็คือผู้บริโภคที่ซื้อไปกินกับซื้อไปขาย นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นขั้นๆไปนะครับ วันนี้ปีที่แล้วเนี่ย ที่เรามีการเก็บข้อมูลเนี่ยปลากระพงในประเทศไทยนะครับ มีจำนวนตันที่เลี้ยงเนี่ยมากกว่า เจ็ดหมื่น ตัน นะครับตัวเลขนี้เราได้มาจากอะไร เพราะทั้งๆที่กรมประมงเนี่ยมีตัวเลขแค่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ตัน นะครับตัวเลขที่เราได้มาจาก เจ็ดหมื่น ตันเนี่ยหนึ่งปริมาณลูกปลา ที่เรามีการผลิตในพื้นที่ ที่อำเภอบางปะกงนะครับ เฉพาะอำเภอบางปะกงเนี่ยมากกว่าสองร้อยล้านตัวแล้ว ในไซส์สามนิ้วสิบสองกรัมจนถึงห้านิ้ว สามสิบกรัม สิ่งที่เราเลี้ยงกันในประเทศไทยเนี่ย สองร้อยล้านตัว ขึ้นนะครับ แล้วก็ในประเทศไทยเนี่ยมีแม่ค้า มีพ่อมีแพปลาเนี่ย ประมาณยี่สิบราย นะครับอันนี้รวม ยังไม่รวมพวกแพปลาต่างๆที่มหาชัยที่ยานนาวาที่ทะเลไทยเนี่ยเราคิดว่าจับปลาเอามาให้คนไทยกินเนี่ย วันหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่าสองร้อยตัน นะครับเพราะฉะนั้นผลผลิตเนี่ยตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นต้นมาเนี่ย เราคิดว่ามีผลผลิตเนี่ยไม่ต่ำกว่าปีละ เจ็ดหมื่น ตัน นะครับ แต่สิ่งที่เกษตรกรเจอก็คือถามว่า เจ็ดหมื่น ตันแล้วได้อะไรบ้าง ก่อน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ย ผลผลิตไม่ถึงประมาณสัก สี่หมื่น ตัน นะครับ แต่สิ่งที่เกษตรกรคนไทยเลี้ยงปลากระพงแล้วมีผลผลิต สี่หมื่น ตันสิ่งที่เราเจอก็คือถ้าแตะ สี่หมื่น ตันเมื่อไหร่ราคาถูกทันที นะครับ ซึ่งอันเนี้ย พอราคาถูกเราก็ไม่อยากพัฒนาอะไรแล้ว นะครับสิ่งที่สมาคมทำณวันนี้เนี่ย สิ่งที่ทำและตอบโจทย์เกษตรกรผู้เลี้ยงปลากระพงมากที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องของการประกันราคา นะครับเราได้ห้องเย็นไทยยูเนียน เราได้ครัวการบินไทยมาช่วยเราเรื่องของการประกันราคาขั้นต่ำ นะครับ เราเลยรวมตัวกันแล้วเราสามารถแล้วเราเป็นเกษตรกรอาจจะเป็นกลุ่มหนึ่ง ที่สามารถประกาศราคาปลาเป็นของตัวเอง นะครับท่านได้ยินไม่ผิด กลุ่มเกษตรปลากระกลุ่มเกษตรผู้เพาะเลี้ยงปลากระพงในประเทศไทยเนี่ยเรารวมตัวกันเป็นสมาคม แล้วเราประกาศราคา ที่บางปะกงมีแพที่เห็นด้วยเนี่ยสามแพหลักๆถามว่าราคาที่ประกาศเนี่ยเราอ้างอิงมาจากอะไร เราอ้างอิงมาจากต้นทุนของคนเลี้ยงทั้งหมด เราคิดว่าปลาหกขีดถึงเก้าขีดเนี่ยต้นทุนเราทำได้อยู่ประมาณสักแปดสิบห้าบาท นะครับ ราคาขายเฉลี่ยเราไม่ต้องมาก ราคาวันนี้เนี่ยวันนี้ราคาหกขีดถึงเก้าขีดเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท แต่ว่าบ่อหนึ่งอ่ะมันมีปลาหลายๆไซส์ เราคิดว่าค่าเฉลี่ยน่าจะอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยสิบห้าบาท นะครับเกษตรกรเลี้ยงปลากระพงเนี่ยตั้งแต่สี่นิ้วเนี่ยจนถึงปลาเก้าขีดเนี่ยใช้เวลาห้าเดือน เราขอกำไรแค่โลละสามสิบบาท นะครับ สามสิบบาทขึ้นมาแต่สิ่งที่เราจะตอบแทนผู้บริโภคนะครับสิ่งที่เรากำลังที่ทำกันอยู่และทำกันมานานแล้วเนี่ย สิ่งที่เกษตรสิ่งที่เกษตรกรต้องทำนะครับ เรื่องของการขึ้นทะเบียนฟาร์ม นะครับ มาตรฐานการเลี้ยง มาตรฐานฟาร์มการใช้ยาการใช้สารเคมี ตรงเนี้ยเราเน้นเป็นพิเศษ เรื่องของการใช้ยาปฏิชีวนะ เรื่องของการใช้สารเคมี เรื่องของ เอ่อเรื่องของกลิ่นโคลนนะครับเราพัฒนาการเลี้ยงวันนี้ จนช่วงสามปีที่ผ่านมาเนี่ยที่เราส่งเข้าห้องเย็นไทยยูเนียนส่งเข้าครัวการบินไทยเนี่ย เอ่อเราใช้คำว่าศูนย์ ศูนย์กับ สินค้าที่เราส่งเข้าไปแล้วเจอตีกลับนะครับเราปลอดเรื่องของยาปฏิชีวนะ ปลอดเรื่องของกลิ่นโคลนปลอดเรื่องของสารเคมีตกค้าง นะครับสิ่งที่เกษตรกรต้องการทำคือเท่านี้ นะครับแต่สิ่งที่เราต้องการและที่เราทำต้อง สิ่งที่เราทำกันแล้วก็พัฒนากันขึ้นไปอีกเนี่ย เรื่องของจำนวน เพื่อพอ พอกับผู้ที่จะส่งออกให้เราเดี๋ยวผมจะพูดในเรื่องของผู้บริโภคตอนท้ายนะครับ เกษตรกรเนี่ยมีการวางแผนมีการช่วยเหลือตัวเองแต่สิ่งที่เราเจอปัญหาอยู่นะวันนี้ ก็เรื่องของพ่อแม่พันธุ์ ซึ่งตรงนี้เรา ต้องโชคดีครับได้ทางสวทชเป็นพี่เลี้ยงนะครับและเรื่องของการตรวจโรคเรื่องของอะไรเนี่ยเราได้ของคณะประมงของมหาลัยเกษตร นะครับเป็นพี่เลี้ยงให้พวกเราพวกเราเป็นเกษตรกรที่ว่ามีแต่บ่อมีปลา แล้วก็มีความอยาก ที่จะพัฒนานะครับ เกษตรกรต้องทำอะไรบ้าง เกษตรกรต้องทำต้องดูแลปลา ก่อนที่จะถึง ผู้เลี้ยง ให้เกษตรให้ผู้บริโภคทุกคนมีความมั่นใจว่าปลาที่เราเลี้ยงเนี่ย เป็นสินค้าปลอดภัย นะครับคำว่าปลอดภัยจากอะไรปลอดภัยจากสิ่งที่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคทั้งหมด นะครับ อันนี้เป็นตัวปลานะครับ สิ่งที่เราทำและเราปฏิบัติอยู่เป็นประจำเนี่ยก็คือเรื่องของการดูแลสุขภาพปลา เรื่องของความหนาแน่น นะครับหัวข้อที่เราให้มาเนี่ย ก็คือเรื่องของปลอดภัยต่อผู้บริโภคอันนี้เป็นเรื่องแรกที่เราเน้นเป็นที่สุดนะครับ จนเราก้ามจนเราก้าวข้าม สี่หมื่น ตันตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พอปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยเราแตะเลข เจ็ดหมื่น ตัน นะครับ อันนี้เป็นตัวเลขจริงๆที่ผมเก็บมาจากแพปลาจากลูกปลานะครับ แล้วก็ปลอดยาปฏิชีวนะสารเคมีต้องห้าม นะครับสินค้ามีคุณภาพสูงเป็นที่ต้องการของตลาด ตรงนี้เดี๋ยวผมพูดผมขยายให้ฟังอีกทีนึงแล้วก็ขนาดถูกต้องกับความต้องการของตลาดเพราะว่าปลากระพงเนี่ยเวลาที่เราเลี้ยงมาเนี่ย วันถ้าก่อนหน้า สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยปลากระพงเป็นที่ต้องการของตลาด มีแค่ไซส์หกขีดถึงเก้าขีด ปลาที่เข้าร้านอาหารนะครับแล้วก็ข้ามสามโล อันนี้เป็นเรื่องปลายักษ์ แต่วันนี้เนี่ย ความต้องการของตลาดวันนี้ เรามีไซส์สี่ร้อยถึงหกร้อยกรัมส่งเข้าโลตัสบิ๊กซี นะครับแมคโคร แล้วก็หกขีดถึงเก้าขีดเนี่ยให้คนไทยกินเข้าร้านอาหารปกติ นะครับแล้วก็ไซส์หนึ่งโลสองขีดถึงสามโลอันเนี้ยเราส่งเข้าห้องเย็น ส่งเข้าครัวการบินไทย ส่งเข้าห้องเย็นไทยยูเนียน นะครับ เราทำไซส์บอร์ดที่เคยบอร์ดไม่ให้มีราคาเดี๋ยวถามว่าทำไมถึงเรียกไซส์บอร์ด ก่อนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก่อนที่จะมีการประกันราคาเนี่ย ไซส์โล สองถึงสาม โลเนี่ยราคาปลาหกขีดเก้าขีดเนี่ยถ้าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท แต่ถ้าปลาโล สองถึงสาม โลเนี่ยได้แค่แปดสิบบาท นะครับบางทีไม่ถึงด้วยบางทีละเจ็ดสิบบาท ทำให้เกิดการพัฒนาจากเกษตรกรยากนะครับเพราะเราเลี้ยงแล้วเราขาดทุนถามว่าเราอยากจะเก็บขยะไหม เราอยากจะ ทำอะไรให้ฟาร์มมันสะอาดไหมอยากขึ้นทะเบียนฟาร์มไหมในเมื่อมันเลี้ยงแล้วขาดทุนเราไม่มีอารมณ์จะทำ นะครับสิ่งที่สมาคมตั้งใจเป็นพิเศษก็คือเรื่องของการประกันราคาขั้นต่ำ นะครับ สินค้ามีความต่อเนื่องในการผลิต วันก่อนหน้านี้ก่อนปี เป็นสิบปีเนี่ยประเทศไทยเนี่ย มีการเพาะเลี้ยงปลากระพงอย่างช่วงนี้ จะเป็นช่วงที่มีการฉีดพ่อแม่พันธุ์ แล้วก็มีลูกพันธุ์ออก แล้วก็จะเลี้ยงต้องจับก่อนเข้าพรรษา นะครับ สงสัยไหมครับทำไมต้องก่อนต้องจับก่อนเข้าพรรษา เพราะก่อนเข้าพรรษาจะมีงานบวชมีการใช้โต๊ะจีนค่อนข้างเยอะ พอเข้าพรรษาปุ๊บราคาถูกทันทีเลย แล้วก็จะไปเริ่มแพงอีกทีหนึ่งประมาณลอยกระทง ปลาจะถูกตั้งแต่เดือนกรกฎาจนถึงเดือนตุลา กินเจ พอกินเจเสร็จเราก็จะมีปลาชุดใหม่ออก นะครับเนี่ยจะถูก พอความต่อเนื่องของผู้ผลิตพอในเมื่อมันทำแล้วช่วงไหนที่มันถูกเราก็ไม่อยากปล่อยลูกพันธุ์เรานับย้อนกลับมาห้าเดือน พอเดือนพฤษภาเนี่ยเราไม่อยากปล่อยลูกพันธุ์แล้ว เพราะเดี๋ยวเราก็ไปจับช่วงกลางหน้าฝนเข้าพรรษา นะครับ คือจับแล้วมันขาดทุน เลยทำให้การพัฒนาการทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่เกิดนะครับ แล้วก็ผู้บริโภคมีความเข้าใจถึง จำนวน ที่มันตกสไลด์ไปนะครับงั้นผมไม่พูดถึงเนี่ยสินค้ามีความต่อเนื่องในการผลิตเนี่ยเราทำยังไง ว่าสินค้าเราเนี่ย มีความต่อเนื่องในการผลิตผู้บริโภคผู้บริโภคมีสองสามแบบ เราทำยังไงจะให้สินค้าเราเนี่ยป้อน ป้อนไปกับ พวกห้างต่างๆพวกร้านค้าต่างๆนะครับไม่ใช่ว่าขายเฉพาะเลี้ยงขายเฉพาะตอนที่มีราคาดี แต่ตอนที่ราคาถูกช่วงเข้าสงกรานต์กินเจไม่มีปลากระพงกิน นะครับอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ นะครับขอบคุณครับ ผู้บริโภค สิ่งที่ผู้บริโภคต้องการ ที่เรา เป็นเกษตรกรแล้วเราคิดเนี่ยผู้บริโภคมีสองแบบ นะครับ ผู้บริโภคในประเทศก็คือทุกท่าน ที่นั่งอย่างที่นี้แห่งนี้นะครับตามร้านอาหารถามว่าท่านต้องการอะไรบ้าง ความสดใหม่ของเนื้อปลาถ้าเราวิ่งไปซื้อที่ห้าง หรือว่าเข้าร้านอาหารกินแล้วต้องไม่มีกลิ่นโคลน นะครับ แล้วก็ต้องมั่นใจว่ากินไปแล้วเนี่ย ไม่มียาปฏิชีวนะอยู่ในเนื้อ ในเนื้อปลานะครับ แล้วก็หาซื้อง่ายมีความสด เน้นที่สุดก็คือเรื่องของความปลอดภัยสำหรับผู้ซื้อ ซื้อไปทำกินเองหรือว่า เป็นที่เป็นอาหารสำเร็จรูปนะครับ แล้วสิ่งแต่สิ่งที่เราต้องการมากที่สุดเนี่ยคือผู้บริโภคที่ซื้อไปจำหน่าย ตรงเนี้ยที่เราเจอที่ผ่านมาเนี่ย ก่อนหน้านี้ที่สมัยก่อนที่เราเลี้ยงได้เหยื่อสดเนี่ย เวลาที่เอาปลาไปตรวจเนี่ยเราเจอหมดเลย ทั้งซาโม ทั้งอีโคไลทั้งวีบีโอ เกินค่ามาตรฐานหมดเลย ก่อนที่เราเลี้ยงด้วยเหยื่อสดนะครับ พอวันเนี้ย ประเทศไทยเลี้ยงด้วยปลากระพงเลี้ยงปลากระพงด้วยอาหารเม็ดเนี่ยสิ่งที่เราดีขึ้นก็คือเรื่องของ เชื้อต่างๆเรื่องของความคาว นะครับหลายๆอย่างที่มันเป็นช่องทางให้เรา นี้ เราถามผู้ซื้อว่า คนที่จะซื้อไปขายต่อเนี่ยเขาต้องการอะไรบ้าง นะครับสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดก็คือเรื่องของความเชื่อมั่น ความเชื่อมั่นว่าถ้าทำงานแล้วไปขายแล้ว เขาต้องมีวัตถุดิบในการเอาไปขายต่อ สิ่งแรกที่เขาต้องการนะครับอย่างที่สองก็คือเรื่องของราคา ราคาเนี่ยเรามาคุยกันเกษตรกรอย่างผมบอกแล้วไงครับปลากระพงเนี่ย ไม่ได้ต้องการกำไรโลนึงเป็นร้อย นะครับ สำหรับผมสำหรับเกษตรกรเพื่อนเกษตรกรทุกท่านเนี่ยเขาบอกว่าอย่างน้อยกิโลละยี่สิบบาทเนี่ยเราอยู่ได้แล้ว นะครับ แต่ที่สำคัญก็คือเรื่องของปริมาณความต่อเนื่อง อย่างที่ผมบอกไงครับว่า คนเลี้ยงปลากลัวพอเข้าพรรษาปุ๊บราคาถูกก็ไม่อยากเลี้ยงแล้วไปเริ่มเลี้ยงอีกทีประมาณเดือนกันยาแล้วก็ไปออกช่วงปีใหม่จนถึงสงกรานต์แต่ช่วงนั้นเราเจอปัญหาเรื่องน้ำแล้งแล้ว ก็ผลผลิตก็จะมีน้อยก็เลยทำให้ราคาดีไปด้วยนะครับ คือแต่ละ แต่ละ ข้อที่ผมเขียนไว้เนี่ยคือสิ่งที่เราเจอ นะครับ เพราะว่า เราเจออุปสรรคในการทำงานที่ผ่านมาเนี่ย คือเกษตรกรเนี่ยบางทีบางครั้งเนี่ยอย่างวันนี้ราคาปลา ในประเทศเนี่ย ราคาสูงมาก นะครับราคาหนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบบาท ปลาเป็นปลาเป็นที่เราวิ่งเข้าส่งร้านอาหารเนี่ยถึงหนึ่งร้อยสามสิบบาท นะครับแต่ว่าราคาที่เราจับเข้าห้องเย็นได้เนี่ยเราจับได้แค่ซื้อจากบ่อได้แค่ประมาณร้อย ร้อยสิบห้า ร้อยสิบ ร้อยสิบห้าบาท ตรงเนี้ยเป็นอุปสรรคพอสมควร พวกเราไม่ใช่ว่าเราจะรอให้ เกษตรกรเนี่ยต้องปรับตัว ต้องปรับตัวเข้ากับเศรษฐกิจที่เราจะส่งเข้าสู่ตลาดโลกนะครับ วันนี้ที่เวียดนามเขาเลี้ยงกระชัง ที่ฟาร์มที่ออกตาลิกของอเมริกา วันนี้เขาเลี้ยงไซส์สองโล ส่งเจ้าของเป็นคนอเมริกา ส่งกลับประเทศเขา อันนี้เขาใช้ช่องทางพิเศษ แต่สิ่งที่ผมรู้มาคือเรื่องของต้นทุน ต้นทุนการเลี้ยงในประเทศไทยเนี่ยจะถูกกว่าของออตาลิกนะครับ เวียดนามมีผลผลิตอยู่ประมาณสัก ห้าหมื่น ตันนะครับ กินในประเทศไม่เยอะ คนไทยกินปลากระพงเยอะกว่านะครับ แล้วก็ที่มาเลเซียเนี่ยไม่ถึง ผมคิดว่าไม่เกิน สามหมื่น ตัน แต่ส่งเข้ามาเมืองไทยเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตันแล้ว เพราะประเทศเขาคนอยู่ประมาณไม่เกิน สามสิบ ล้านเนี่ย ปริมาณการกินของเขาเนี่ยกินแล้วปลาไม่ยุบ กินไม่หมดนะครับ เขาก็เลยพึ่งบ้านเรา แต่สิ่งที่ทำร้ายบ้านเราก็คือเรื่องของการนำเข้าโดยเสรีนะครับ เส้นทางทางใต้เนี่ย โดยเฉพาะถึงสุราษฎร์เนี่ย วันเนี้ยการอนุญาตให้นำเข้าอ่ะ มันไม่มีการควบคุม ไม่มีการรักษา ไม่มีการรักษาสิทธิ์ที่เป็นคนไทยนะครับ ผมคิดว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอ่ะต้องช่วย อันนี้ไม่ได้เฉพาะปลากระพงนะ ทางสระแก้วมีปลาช่อนเข้ามา เกษตรกรแถวกำแพงเพชรสุพรรณเจ๊งนะครับ ปลาเบญจพรรณ ปลากดคังเข้ามาเนี่ย เวลาที่ไม่มีการปกป้องสิทธิ์คนไทยเลยเนี่ย สิ่งพวกนี้ผมคิดว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอ่ะต้องมาออกมาตรฐาน ต้องมาออกเกณฑ์ให้พวกเรา เพราะไม่งั้นแล้วเนี่ย การพัฒนาสินค้าเนี่ยมันจะไปไม่ได้ เพราะมันเลี้ยงแล้วขาดทุนอ่ะ กำแพงเพชรเนี่ย ผมจำชื่อผู้ใหญ่เขาไม่ได้ ผู้ใหญ่คนเนี้ยเขาบอกว่าเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยเขาขายอยู่ประมาณ แปดสิบบาท พอปลาเขมรเข้ามาเหลือ หกสิบบาท ขาดทุนละ เขมรก็เลยเข้าไปดูกันว่าเขาเขาบอกเขาเลยก็สงสัยว่าเข้าไปดูที่เขมร มันเกิดอะไรขึ้น เขาใช้ปลาเล็กปลาน้อยจากโตนเลสาบเอามาเลี้ยงปลาช่อน ต้นทุนเขาน้อยมาก แค่ขนมาเท่านั้นเอง แล้วเวลาผ่านด่านอ่ะ ผ่านง่ายๆ ผ่านแค่กรมศุลเท่านั้นเอง กรมศุลเป็นคนตรวจสอบ ตม.ไม่เกี่ยว เพราะผมเป็นตม.อยู่นะครับ เวลาผ่านเข้ามาเนี่ย กรมศุลมีหน้าที่ดูแล แต่อย่าให้พูดเลย <laughs> นะครับ นะครับ พวกเรารู้กันอยู่นะครับ อันนี้คือเรื่องจริง ทางเสียมเรียบก็เหมือนกัน อันนั้นก็ปลากดคังเข้าไปที่อุบล เนี่ยบ้านเราเนี่ย เกษตรกรบ้านเราเนี่ย ถามว่าจะพัฒนาไปถึงตลาดโลกได้ไหม ได้ แต่หน่วยงานรัฐ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย ต้องถามพวกเราว่าพวกเราเจออุปสรรคอะไรบ้างนะครับ พวกเราพยายามทำสินค้าให้มีความปลอดภัยขึ้นทะเบียนฟาร์ม ทำมาตรฐานทำคุณภาพทำคุณภาพวัตถุดิบให้ดีเนี่ยแต่สุดท้ายเราโดนตีจากประเทศรอบบ้าน นะครับ คนสิงคโปร์เอ้ยคนมาเลเซียเนี่ยผมไปดูแถวปีนังแถวปัตตวดเนี่ย ยาปฏิชีวนะเขาไม่ได้ซื้อเป็นโลโลเหมือนพวกเราเขาซื้อถังละยี่สิบห้าโล ถามว่ามียาอะไรบ้างมีทุกอย่าง นะครับ เขาให้โดยที่ไม่ได้สนใจอะไรเลยเพราะคนเขาไม่ได้กิน เขาเลี้ยงและขายเข้าบ้านเรา นะครับ แถวหาดใหญ่แถวสุราษฎร์เนี่ยที่กินปลา ที่กินปลามาจากมาเลเซียเนี่ยโดนยาปฏิชีวนะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามีผู้นำเข้าเคยเอาปลาพวกนี้ส่งมาให้ผมแล้วผมส่งตรวจที่เซ็นทรัลแลบ เจอยาทุกตัว นะครับ พวกเราพยายามพัฒนาแต่สุดท้ายเราเจอกลไกแบบนี้ เพราะเขาราคาถูกกว่าบ้านเรา วันนี้ทางมาเลเซียขายบ้านเราเนี่ยค่าเงินก็ถูกกว่าเรา สามสิบเปอร์เซ็นต์ กลับไปบ้านเขาพอแลกเป็นเงินบ้านเขาเขาได้กำไรมหาศาลเลย นะครับ กลไกพวกนี้รัฐหน่วยงานรัฐหน่วยงานที่เป็นเจ้าหน้าที่ดูแลด่านเนี่ยต้องช่วยพวกเรา นะครับ ผมพยายาม ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปผมพยายามจะมาทำเรื่องนี้เรื่องของการปกป้องสิทธิ์ของพวกเรา นะครับการพัฒนา ไปแค่ไหนเราไปได้เราทำได้แต่สุดท้ายเรามาเจอปัญหาเรื่องพวกนี้ทำให้เราไม่มี อะไรอะ ไม่มีกระจิกกระใจในการทำงานเพราะว่าเราไม่รู้ว่าปลาเราเนี่ย จะออกออกมาตรงช่วงกับ รอบประเทศ คนเลี้ยงปลาช่อนคนเลี้ยงปลากดคัง คนเลี้ยงปลาดุกปลาดุกไม่เป็นไรปลาดุกจบไปแล้วนะครับคนเลี้ยงปลา ชะโด คนเลี้ยง เนี่ยหลายๆอย่างทั้งเบญจพรรณด้วยนะครับ คือเราไม่เราไม่สามารถที่จะไป กันเขาไม่ให้เอาเข้าได้ ผมไปถามศุลกากรว่าผมไปถามตมว่าที่ปอยเป็ดที่สระแก้วว่า เราจะทำยังไง ผมไปถามที่ด่านว่าทำทำยังไงเขาบอกว่าเขาเข้าโดย เอ่อมันเป็นการค้าเสรีนะครับแต่ผมถามว่ามันน่าจะมีอะไรที่มาปกป้องพวกเราบ้าง นะครับผมคิดว่าเวทีเนี้ยน่าจะมีอะไรดีขึ้น นะครับเพราะว่าเขาบอกเลยว่าทางตมคุณต้องไปหาหน่วยงานมาบอกเขาว่าจะให้เขาทำยังไง นะครับผมคิดว่าสถานที่แห่งนี้น่าจะมีคนที่จัดการให้ได้นะครับ ถ้าใครมีอะไรแนะนำบอกพวกเราพวกเราเป็นเกษตรกรที่พัฒนาจะพัฒนาตัวสินค้าโดยเฉพาะปลากระพงเนี่ยวันนี้ วันนี้เรามองว่าวันนี้ เจ็ดหมื่น ตัน ผมกำลัง ทำงานร่วมกับหลายๆฝ่ายแล้วเราจะพัฒนาว่าอีกสามปีเนี่ยเราตั้งผมตั้งเป้าไว้ว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ตัน นะครับ ผมคิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้ เพราะวันนี้ เอาแค่คนไทยอย่างเดียวเนี่ยทุกคนมีความมั่นใจ ผมดูผมไม่รู้มั่นใจป่ะแต่ผมดูจากยอด จากยอดจากยอดที่ผลิตแล้วราคาไม่ตก เวลาเอาไปขายที่ยานนาวาที่มหาชัยที่ทะเลไทยเนี่ย เออมันขายหมด ขายหมดแล้วไม่พอ ก็เอามีเอาเข้ามาอีกทุกวันทุกวันทุกวัน เออ พอ เราก็เลยคิดว่าเราน่าจะเพิ่มผลผลิตไปได้ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ตันอีกสามปี นะครับอันนี้แค่คนไทยกินอย่างเดียวนะ ยังไม่ได้ส่งออกเลยวันนี้ปลากระพงบ้านเราเนี่ยส่งออกกันไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ออสเตรเลียคือเป้าหมายหลักเขาใช้ชิ้นเนื้อ ใช้ปลาตัวประมาณสองโลครึ่งถึงสามโลแล้วหั่นเป็นชิ้นประมาณสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบกรัม ออสเตรเลียสั่งไทยยูเนียนมา สั่งมาห้าตู้แต่ปรากฏว่าคนไทยไม่มี ไม่อยากทำ เพราะมัน ข้ามสามโลไปวันนี้หนึ่งร้อยหกสิบบาท แต่เขาซื้อเข้าห้องเย็นตรงนี้ได้แค่หนึ่งร้อยสามสิบบาท ก็เลี้ยงอีกแค่แป๊บเดียวก็เกินสามโลแล้วอันนี้ก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งเพราะสินค้าราคาเนี้ยราคาปลากระพงในประเทศค่อนข้างสูง นะครับ วันนี้มีฟาร์มกุ้งหลายๆฟาร์มเข้ามาเลี้ยงทุกคน อยากทำ มีฟาร์มที่แหลมสิงห์ เขาบอกเลยว่าถ้า เรามีตลาดชัดเจน เขาสามารถเลี้ยงทั้งตระกูลเขาอ่ะห้าร้อยบ่อ ผมบอกว่าถ้าคุณเลี้ยงห้าร้อยบ่อมันเกินความต้องการของคนไทยก็ล้ม แต่ถ้าคุณเลี้ยงเพื่อส่งออก วันนี้ ด้วยกฎเกณฑ์ความต้องการของผู้บริโภคทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่ามีโอกาสเป็นไปได้ นะครับ สิ่งที่พวกเรา ตั้งกันเป็นสมาคมผู้เลี้ยงปลาทะเลไทยสิ่งที่เราตั้งใจก็คือเรื่องของทำยังไง ให้ผู้บริโภค กินปลาปลอดภัยกินปลากระพงแล้วใช้คำว่าเป็นปลาปลอดภัยนะครับผู้เลี้ยง มีกำไรแค่โลละยี่สิบบาทพวกเราอยู่ได้ นะครับแล้วก็มีสินค้าต่อเนื่องทุกเดือน นะครับ ความต้องการของห้องเย็นผู้ที่จะซื้อไปขาย ถ้าใครรู้จักแนะนำพวกเราได้นะครับพวกเรายินดี ราคาส่วนตัวผมเองเนี่ยที่ฟาร์มผมเนี่ยถามว่าข้างนอกราคาโลร้อยห้าสิบ แต่ถ้าเราตกลงกันเหลือร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบเนี่ยผมยินดีที่จะเลี้ยงให้นะครับเพื่อความเพื่อการขยายตัวของตลาดเนื้อปลากระพง นะครับ ผมมีแผนที่จะไปเปิดฟาร์มที่จันทบุรีอีกห้าร้อยไร่ตรงนี้ผมคิดว่าศักยภาพผมผมเลี้ยงได้ สองพัน ตันต่อปี ห้องเย็นไหนต้องการปลา คุยตกลงกัน ต้องการปลาไซส์ไหนต้องการคุณภาพไหนแล้วก็มีคนแหลมสิงห์ อีกห้าร้อยบ่อ คือเขาอยากเลี้ยงอ่ะเขา ขออนุญาตแซวพี่จง เขาเขาบอกว่าเขาเลี้ยงกุ้งแล้วเขากลัว วันนี้นะเฉพาะกลุ่มเนี้ยเขาบอกเลยเขาเลี้ยงกุ้งแล้วเขากลัว ถ้า คุณมีปลาถ้าคุณจะเลี้ยงถ้าคุณ บอกว่าปลาเลี้ยงแล้วรับจับกลับหมดเนี่ย เขายินดีเลี้ยงนะครับ ก็อันนี้เป็นการนำเสนอของจากเกษตรกรค่อนข้างตื่นเต้นกับเวทีนี้ใหญ่มาก <laughs> นะครับ